กราบทักทายสบายดีพี่น้องมื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆครับผม ปิ้งเขียดตำบักหุ่ง กับข้าวเหนียว เขียดที่เราหามาได้ครับ
แม่อาบน้ำเดี๋ยวก่อนจะมาอาบเนี่ย
กบบ่ทันได้ปิ้ง ยังคิดอยู่
อาบเดี๋ยวก็คันนะ
กบยังคิดอยู่ว่าสิปิ้งหรือบ่ปิ้ง สิเฮ็ดเมนูใดแหน่ มื้อนี้เราก็มาปิ้งเขียดกันก่อนพี่น้อง ปิ้งเขียดตำบักหุ่ง ข้าวเหนียวครับผม เขียดยามนี้บ่อยากคักปานใดดอกพี่น้องบ่คือยามเกี่ยวข้าวแต่ว่าก็พอได้อยู่ แซ่บอยู่ดอก กบบ่ทันได้เฮ็ดกิน ปลากดก็บ่ทันได้เฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดเขียดซะก่อนมื้อนี้ อยากกินปิ้งเขียดบ่ได้กินหึงแล้วครับหลายปีแล้ว เริ่มเหลืองเรื่องหยังแล้วพี่น้อง เขียดไปจับมานะครับ กำลังสุกครับเหลืองโอยถวย ฝนก็ตกตลอดครับเดี๋ยวนี้ ในระหว่างท่าเขียดสุกเราก็สิมาตำบักหุ่งก่อนต่อ อื้อ พริกลงไป กระเทียม ตำแล้วก็ เส้นบักหุ่ง เส้นมะละกอลงไป มะเขือเทศลงไปตามด้วยมะนาวพี่น้อง ตามด้วยเครื่องปรุงครับผมผงชูรสน้ำปลาน้ำตาล ขาดไม่ได้คือปลาร้า มาเบิ่งเขียดเฮาก็เริ่มสุกแล้วครับพี่น้อง เริ่มสุกเริ่มเหลืองแล้ว ตำบักหุ่งก็พร้อมแล้ว ข้าวเหนียวก็มีครับในกระติบนี่ นี่ มาเบิ่งเขียดพี่น้องมานี่ นี่เขียดเท่ากัน ปิดไว้อุ้มไว้พี่น้อง มาเอาไปสิมาตำหมะฮุ่งกันได้ป่ะนี้พี่น้องเอ้ย ตำหมะฮุ่งได้พี่น้องป่ะนี้ทำการหยอกก่อน เรียบร้อยครับผม ปิ้งเขียดก็ ส้มตำเข้า นี่ครับ เรียบร้อยเมนูอาหารแลงมากินข้าวนำกันนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งเขียดตำฮุ่ง